If you get to hear me now. If you get to hear me now.
สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดอ่างทอง ได้รับการร้องทุกข์สภาพปัญหาและความเดือดร้อนของเกษตรกร จากนางจินตนาบุญเมือง เรื่องปัญหาแมลงหวี่ขาวข้าวระบาด วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดอ่างทอง จึงได้ลงพื้นที่เพื่อสอบถามถึงปัญหา และความต้องการของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาแมลงหวี่ขาวข้าวระบาด ในพื้นที่หมู่ที่ หก ตำบลสามโก้ อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง ทำให้ต้นข้าวเกิดใบไหม้ เหลืองเป็นหย่อมในแปลงนา ทำให้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมาก จึงได้แจ้งไปยังสำนักงานเกษตรอำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง เพื่อให้การช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรอย่างเร่งด่วน และเมื่อวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดอ่างทอง ได้จัดการประชุมเครือข่ายผู้แทนเกษตรกรระดับหมู่บ้านและตำบล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หนึ่ง ทั้งหมด เจ็ด อำเภอ ประเด็นสำคัญในการประชุม คือปัญหาแมลงหวี่ขาวข้าวระบาด ในพื้นที่นาข้าวของจังหวัดอ่างทอง ซึ่งพื้นที่ปลูกข้าวของจังหวัดอ่างทอง มีทั้งหมด สามแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบหก ไร่ ปัจจุบันเกษตรกรได้รับผลกระทบมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด โดยการประชุมครั้งนี้ได้เชิญเกษตรอำเภอและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการประชุมทุกอำเภอ เพื่อให้คำแนะนำในการป้องกัน และกำจัดแมลงหวี่ขาวข้าวอย่างถูกต้อง จากการใช้สารเคมี อีกทั้งได้ลงพื้นที่ตรวจสอบและรับแจ้งความเสียหายจากเกษตรกร เพื่อรวบรวมเก็บข้อมูล โดยปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น ถือว่าเป็นเหตุการณ์ใหม่ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะในอดีต แมลงหวี่ขาวจะระบาดในแปลงพืชผัก เช่นพริก มะเขือ กระเจี๊ยบเขียว และขอฝากเครือข่ายผู้แทนเกษตรกรดังกล่าว ประชาสัมพันธ์ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ทราบด้วย
If you get to hear me now. If you get to hear me now.